โอ้โห ทุกคนทหารไทยซ้อมรบหนักขนาดนี้เลยเหรอพี่น้อง ป๊าดทุกคนเนาะคลิปวิดีโอนี้ที่เห็นพี่ๆทหารฝั่งไทยทุกคนมีการซ้อมรบเปรียบเสมือนจริงมากทุกคนสี่อันดับการซ้อมรบของทหารฝั่งไทยเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นทหารแนวหน้าหรือว่าแนวหลังเนาะทุกคนคือสุดยอดจริงๆทุกคนป๊าดพี่น้อง นี่แหละคือการซ้อมรบเนาะซึ่งน้องนัทจะพาพี่ๆมาดูมาชมทุกคนสี่อันดับการซ้อมรบเปรียบเสมือนจริงเนาะลงสนามตัวจริงทุกคนเนาะลุยน้ำลุยโคลนลุยไฟเนาะทุกคนว่าจะเป็นยังไงทุกคน ขนาดน้องรัฐเห็นคร่าวๆนะยังอึ้งแล้วทุกคน แล้ววันนี้จะพาพี่ๆ เอฟ ซี มาดูมาชมด้วยกันว่าจะสุดยอดอลังการขนาดไหนพี่น้องมาเบิ่งมาชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า สบายดีสบายดีเด้อจากพี่ๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนำเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้เนาะน้องรัฐไปเห็นคลิปทุกคนการฝึกซ้อมของพี่ๆทหารฝั่งไทยเนาะโอ้โหพี่น้องน้องรัฐเห็น บ่คิดเลยว่าพี่ๆทหารฝั่งไทยเนาะจะซ้อมโหดหนักขนาดนี้เนาะพี่น้องสี่อันดับการซ้อมแบบ ดุดันทุกคนนี่แหละสมแล้วที่เป็นทหารแนวหน้าของประเทศไทยเนาะซึ่งเราจะเห็นเนาะในช่วงก่อนเนาะพี่ๆทหารได้ออกรบกับฝ่ายตรงข้ามทุกคน มันเฮ็ดให้เราเห็นเลยว่า การที่เนาะพี่ๆทหารได้มีการซ้อมรบหนักเนาะในช่วงระยะเวลา อาการเรียนรู้ต่างๆเนาะพี่น้องพอมาใช้ในปัจจุบันคือบอกได้เลยว่าคล่องแคล่วและก็แบบ โหด อ่าในโตหั้นนะพี่น้อง ซึ่งน้องรัฐมื้อนี้สิพาพี่ๆ เอฟ ซี มาเบิ่งมาชมทุกคนการฝึกซ้อมอ่าของพี่ๆทหารฝั่งไทยว่าจะอลังการขนาดไหนเนาะพี่น้อง การฝึกซ้อมจะโหดขนาดไหนมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้น้องรัฐขออนุญาตเจ้าของช่องนำเด้อจ้าที่นำคลิปมา reaction หรือว่ามาเผยแพร่ให้ได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะการฝึกซ้อมของพี่ๆทหารฝั่งไทยเนาะว่าแต่ละอาด่านแต่ละ อาการฝึกซ้อมจะสุดยอดขนาดไหนเนาะมาเบิ่งมาชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า
สี่อันดับฉากการซ้อมรบเสมือนจริงของกองทัพไทยในยุคนี้จะมีฉากไหนบ้างไปรับชมกัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินจะพาไปรับชมสี่อันดับฉากสุดระทึกการซ้อมรบสุดมันของนักรบไทยทั้งสามเหล่าทัพประกอบไปด้วยกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศ กับสี่อันดับการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงจะมีฉากไหนกันบ้างไปเริ่มกันเลย อันดับที่สี่ การซ้อมรบด้วยกระสุนจริงของกองทัพบกไทย กับอาวุธหนักรถถังและยานเกราะที่ทรงพลังโจมตีข้าศึก เป็นยังไงบ้างครับสำหรับอันดับที่สี่ บอกได้เลยว่า เจ็บทุกลูกทำลายได้ทุกมิติ ไปดูอันดับที่สามกันต่อเลย อันดับที่สาม กองทัพเรือไทยกับฉากเท่ยกพลขึ้นบกและการตั้งรับต่อสู้อากาศยานผิวน้ำในขั้นแดงแล้ว เป็นยังไงบ้างครับสำหรับอันดับที่สามสุดจัดของการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงของกองทัพเรือไทยเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ต่อด้วยอันดับที่สองกันต่อเลย อันดับที่สอง ยกให้เขี้ยวเล็บใหม่ของกองทัพไทยหุ่นยนต์สังหารต้นแบบในการผลิตเองทำลายได้ทั้งกลางวันและกลางคืนและยังสามารถติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดติดตั้งระบบจรวดทำลายรถถังได้อีกด้วย ตามด้วยเขี้ยวเล็บใหม่จรวดหลายลำกล้อง ดี ที ไอ หนึ่ง จี ที่ไทยเราสร้างเองผลิตเองอย่างภาคภูมิใจกับการทดลองเป็นเวลานับสิบปีล่าสุดสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเผยข่าวดีระบบจรวดหลายลำกล้อง ดี ที ไอ หนึ่ง จี ผ่านการทดสอบยิงไกลในระยะการยิงไกล หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรลงเป้าหมายทุกนัดอย่างแม่นยำ อันดับที่หนึ่ง ยกให้กองทัพอากาศไทยกับฉากการซ้อมรบเสมือนจริงของทัพอากาศไทยด้วยการบินโชว์การทิ้งระเบิดด้วยเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ลงเป้าหมายทุกนัดอย่างแม่นยำ และนี่คือสุดยอดสี่อันดับฉากการซ้อมรบเสมือนจริงของกองทัพไทยที่สุดของที่สุดในยุคนี้
ป๊าดพี่น้องนี่แหละคือการฝึกซ้อมของพี่ๆทหารฝั่งไทยเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นการโดดจองนะในเครื่องบินทุกคนสู่ผิวน้ำเนาะคือน้องนายเห็นแล้ว คือเขาเจ้าแสดงในหนังเลยนะทุกคนในหนังแบบว่าอ่าต่างประเทศที่เขาแสดงนะทุกคนคือพี่ๆทหารฝั่งไทย มีการฝึกซ้อมเนาะบ่ว่าจะเป็นการโดดร่มการอ่าฝึกซ้อมทางน้ำหรือว่าทางบกทุกคน ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าศักยภาพเนาะในพี่ๆทหารมีเนาะการฝึกซ้อมการเรียนรู้ต่างๆ ทุกคนมันสุดยอดหั้นนะทุกคน คือในช่วงก่อนเนาะประเทศไทยเนาะหรือว่าทหารฝั่งไทยมีการปะทะเนาะฝ่ายตรงข้ามทุกคนเราก็จะเห็นเลยว่าอ่าทหารฝั่งไทยนี่เพิ่นจะแบบฉลาดนะในการอ่ารบต่างๆเนาะเพิ่นจะรู้เลยว่าเออต้องควรเฮ็ดแนวใดเนาะควรเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้อง คือบอกได้เลยว่าทหารไทยนี่เก่งบ่แพ้ชาติใดในโลกเลย ถ้าว่าเรื่องการเอาตัวรอดเนาะในการอ่าซ้อมรบต่างๆเนาะหรือว่าปะทะฝ่ายตรงข้ามเราจะเห็นได้ว่าทหารฝั่งไทยนี่เพิ่นแบบสุดยอดเนาะพี่น้อง คือเพิ่นจะฉายให้เห็นเลยว่าถ่ายการเนาะการอ่าปะทะกับฝ่ายตรงข้ามเนาะพี่น้อง คือมันดุเดือดแรงทุกคน น้องรัฐเห็นนะที่เขาเจ้าเอาลงอ่า YouTube หรือว่าสื่อออนไลน์ต่างๆเนาะที่พี่ทหารที่พี่ๆทหารเนาะได้สู้รบทุกคน คือในหนังเลยแบบโอ้โฮบ่ว่าจะเป็นการโจมตีต่างๆ ทางด้านอาวุธเนาะยุทโธปกรณ์ของประเทศไทยนี่บอกได้เลยว่า ทันสมัยล้ำสมัยนี่แหละทุกคน ประเทศไทยเนาะเป็นประเทศที่อ่าพัฒนาเนาะในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย หรือว่าอ่าเทคในด้านเทคโนโลยีเนาะพี่น้องเราจะเห็นได้ว่าประเทศไทยนี่เพิ่นมีอาวุธยุทโธปกรณ์นี่หลายเนาะและมีเหนือฝ่ายตรงข้าม แต่ประเทศไทยเพิ่นยังอ่ามีมนุษยธรรมเนาะหรือว่าอ่ามีความเมตตานะพี่น้อง ถ้าเพิ่นคิดจะเอาอีหลีเนาะบอกได้เลยว่าบ่เหลือหยังขนาดเพิ่นซอฟต์ๆนะอ่าทางฝ่ายตรงข้ามยังตุยไปเป็นหมื่นเป็นพันกว่าชีวิตเนาะพี่น้อง เห็นแล้วแบบโอ้โฮสุดยอดจริงๆเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน